การสะท้อน เราสามารถสะท้อนรูปต้นแบบข้ามเส้นสะท้อนได้ ซึ่งเส้นสะท้อนอาจจะเป็นเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสี หรือแกนพิกัด การสะท้อนรูปต้นแบบข้ามเส้นตรง ในขั้นแรก ระบุเส้นสะท้อน โดยเลือก Object เส้นในแนวตรง ในที่นี้คือเส้นตรง จากนั้นไปที่เมนูการแปลง เลือกคำสั่ง ระบุเส้นสะท้อน จะปรากฏการเปลี่ยนแปลงบนเส้นตรง เพื่อแสดงว่าเส้นตรงนี้เป็นเส้นสะท้อนแล้ว หรือใช้วิธีลัดโดยการดับเบิลคลิกที่เส้นตรงเพื่อระบุเส้นสะท้อนก็ได้เช่นกัน ต่อไปเราจะสะท้อนรูปต้นแบบ โดยเลือกรูปต้นแบบ จากนั้นไปที่เมนูการแปลง เลือกคำสั่ง สะท้อน ก็จะปรากฏภาพที่ได้จากการสะท้อนที่เท่ากันทุกประการกับรูปต้นแบบดังภาพ เมื่อเราลากมุมใดมุมหนึ่งของรูปต้นแบบ ภาพที่ได้จากการสะท้อนก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย เมื่อเราขยับเส้นสะท้อน ภาพที่ได้จากการสะท้อนก็จะขยับตามไปด้วยเช่นกัน เราสามารถใช้แกนพิกัดเป็นเส้นสะท้อนได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ให้แกน y เป็นเส้นสะท้อนโดยการดับเบิลคลิกที่แกน y หลังจากนั้น เลือกรูปสี่เหลี่ยม ABCD ที่เป็นรูปต้นแบบ แล้วไปที่เมนูการแปลง เลือกคำสั่ง สะท้อน ชื่อของจุดของภาพที่ได้จากการสะท้อน จะสมในกับชื่อของจุดของรูปต้นแบบ ได้แก่ B prime A prime D prime และ C prime